ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร มีความสวยงดงามกว่าใคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือรายการสุขและสวยนะครับสำหรับวันนี้รายการของเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลง ไม่พูดมากเลย เพราะเรามีเรื่องราวดีๆ ที่จะมาเล่าให้ท่านฟัง
โอ้โห
นะฮะอ้าวจริงๆ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับรูปร่างความสวย
เป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขและสวยอย่างแท้จริงเลยนะคะ
แน่นอน
ก็คือว่ารูปร่างจะสวยแล้วก็จะสุขใจด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปดูเลยนะครับว่าเรื่องราวนี้เป็นอย่างไรเชิญเลยค่ะ
สูตรธรรมชาติที่คณะนักวิจัยของเราได้พัฒนาขึ้นมาเมื่อเกินกว่า สิบ ปีที่แล้วนะครับได้ผ่านการทดสอบใน สาม สถาบันทางการแพทย์ของไทย ว่าใช้ได้ผลปลอดภัยไร้ผลข้างเคียง ล่าสุดก็ได้มีการทดสอบในโรงพยาบาลอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับแล้วก็ยืนยันว่าได้ผลแน่นอน แล้วมีการนำเสนอผลการวิจัยนั้นผลการทดสอบนั้นในสภาโภชนาการคลินิกระดับโลกแล้วก็งานประชุมโภชนาการนานาชาติที่เวียนนาด้วย นอกจากนี้แล้วก็มีการพิมพ์เผยแพร่ผลงานวิจัยผลการทดสอบนั้นในวารสารนานาชาติตามหลักวิทยาศาสตร์สากลนะครับ การลดลงของไขมันส่วนเกินตามส่วนต่างๆของร่างกาย ก็ปรากฏชัดเจนนะครับตรงไหนที่มีไขมันส่วนเกินมากก็ลดไปมากนะครับส่วนเกินน้อยก็ลดไปน้อยนะครับที่เห็นชัดๆที่ผมก็จะสรุปให้เห็นเด่นๆก็คือว่าที่เอวเนี่ยฮะที่เอวซึ่งเป็นส่วนที่พวกเรามักจะกังวลที่สุด สามารถลดไปถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเพียง สอง เดือน ส่วนที่สะโพกก็ประมาณ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้นแขนนะฮะต้นแขนลดไปถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ได้ เวลาที่เรายื่นแขนออกไปที่มันห้อยย้อยเนี่ยครับไอ้ตรงนั้นลดไปถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับในเวลา แปด สัปดาห์ไอ้ใต้คางครับที่ใต้คางเนี่ยที่เป็นเหนียงย้อนลงมานะครับก็ลดลงได้ชัดเจนนะครับส่วนต้นขานะฮะที่เราทดสอบก็พบว่าลดลงไปประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรามีความภาคภูมิใจในผลิตภัณฑ์นี้นะครับเพราะสูตรนี้ได้มีการจำหน่ายไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด ประเทศทั่วโลกคือปัจจุบันเนี่ย คนอยากจะลดความอ้วนคนก็กลัวว่ากินเหมือนกับกินยาหรือเปล่ามีผลข้างเคียงหรือไม่มีภาวะเครียดต้องอยู่ใน กฎในเกณฑ์นะเราบอกว่าผลิตภัณฑ์ของเรามันเป็นผลิตภัณฑ์ธรรมชาตินะ เข้ากินเข้าไปแล้วก็ไปทำงานกับร่างกายของเราแบบธรรมชาติเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะให้คนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ลดสัดส่วนของเรา มีความสุขจากการใช้สบายๆอยากจะกินอาหารก็กินเป็นอาหารอยากจะกินเป็นน้ำก็กินเป็นชนิดน้ำอยากอยากจะกินแคปซูลเพื่อให้สะดวกก็กินเป็นแคปซูลอยากจะชงเข้าไปในกาแฟเข้าไปในชาหรือเข้าไปในก๋วยเตี๋ยวก็ทับรับประทานได้นะครับก็เป็นก็เป็นความสบายๆซึ่งเกิดจากการลดสัดส่วนนะครับเพราะนั้นเราก็เลยตั้งชมรมคนหุ่นสวยขึ้นมาเพื่อให้เกิดการสร้างสังคมของคนที่ร่วมกันมามีหุ่นสวยนะครับแล้วเราก็จะได้ร่วมกันเพรียวทั้งแผ่นดิน
และตอนนี้ครับผู้ที่จะให้รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่สามารถลดกระชับสัดส่วนได้เป็นอย่างดีนะครับท่านเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเอเชียนไฟโตซูติคอลจำกัดมหาชนครับศาสตราจารย์ดอกเตอร์พิเชษฐ์วิริยะจิตราครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ผลิตภัณฑ์ที่ว่าสามารถที่จะลดกระชับแล้วก็ดูแลรูปร่างสัดส่วนเราได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับชัดเจนครับ
มีอะไรบ้างคะอาจารย์คะ
ปัจจุบันนี้
ไล่เรียงเลยค่ะ
ก็ต้องเรียนว่าจริงๆเป็นงานวิจัย ที่เป็นตัวที่เปิดศักราชของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในประเทศไทย เราคือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวแรกของประเทศไทย
อืม ครับ
แล้วเราก็วิจัยพัฒนาต่อเนื่องมาเสริมศักยภาพเสริมประสิทธิภาพมันมาเรื่อยๆ จนปัจจุบันนี้มันก็อยู่ในรูปหลากหลาย
รูปแบบ
รูปแบบนะครับ
อือหือ
แล้วก็แต่ละตัวก็ใช้ได้ผลชัดเจนนะครับแล้วปัจจุบันนี้ก็อยู่ในการพัฒนาเพื่อจะนำไปสู่อเมริกา
ครับ โอ
นะครับ
้
เชื่อว่าปีหน้าในอเมริกาคงจะลือเรื่องกันพอสมควรนะครับ
เอาอย่างนี้ย้ำกันอีกนิดได้ไหมครับอาจารย์ครับว่ามันสกัดหรือทำมาจากอะไรยังไงบ้าง
ครับ เราก็ทำจากผลส้มกาซิเนียนะครับ
อืม
ก็แต่ปีสิบกว่าปีที่แล้วแหละนะครับแล้วปัจจุบันนี้เราก็ออกมาหลากหลายรูปแบบนะครับอย่างเช่นตอนเนี้ย
ครับ
หลายๆคนก็อยากจะใช้ลดไขมันส่วนเกินก็กลัวมีปัญหาโน่นนี่
ครับ
เราก็บอกว่าเอางี้ ให้การลดไขมันส่วนเกินเป็นความเพลิดเพลินของชีวิตเลยดีไหมสำหรับที่คิดว่าจะได้รับการตอบรับแล้วคนใช้นี่ต้องชอบใจแน่ๆ
ครับ
นะครับก็คือตำรับที่เราเอาบิสกิต
อืม
ให้ใช้คู่กับน้ำมังคุด
คือมีทั้งกินมีทั้งดื่ม
ครับ
อืม
วิธีการเนี่ยก็อย่างที่เห็นนะครับคุณต้นครับ
อ่ะเอาเป็นตัวตัวเลยฮะอาจารย์
โอเค
เรามาเล่าแจ้งแถลงไขกัน
ชุดชุดเอาว่าผมเราแนะนำให้ใช้เป็นชุด
ครับ
นะฮะเพื่อความสุขในการลดไขมันส่วนเกินนะฮะก็เป็นบิสกิตแล้วก็น้ำมังคุดที่นี่นะครับ
ครับน้ำที่อยู่ในกระป๋องเนี้ยนะฮะอ่าที่บอกว่าควรแช่เย็นแล้วก็เขย่าก่อนดื่มนะฮะ
ครับ ก็ ครับบิสกิตก็สิบชิ้น
ครับ
คู่นี้แทนอาหารหนึ่งมื้อ
พูดง่ายๆก็คืออาจารย์จะให้รับประทานอันเนี้ย
แทนอาหารหนึ่งมื้อ
แทนอาหารหนึ่งมื้อ
ครับแล้วอิ่มได้ครับ
มื้อไหนดีคะอาจารย์คะ
มื้อมื้อไหนก็ได้ครับ
อ๋อเหรอ
มื้อไหนก็ได้ได้สารอาหารครบถ้วน
ครับ ครับ
แล้วก็
แต่ว่ามันน่าจะเหมาะกับมื้อเย็นเนาะเพราะว่ามื้อเช้าเรามักจะต้องแรงหน่อย
ครับ
อ่า
แต่คนไทยอะเราชอบมื้อเย็นหนัก
<laughs> ครับ ครับ
ไม่เราชอบมื้อเย็นหนักมื้อเช้าเบาที่จริงแล้วเนี่ยมื้อเย็นมันต้องเบา
ๆผิด ใช
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเบาอย่างเงี้ยต้องเอาไว้มื้อ
่
ครับ
เย็น
แล้ววิธีวิธีจะใช้นะฮะก็ให้
เออ
enjoy กับมันจริงๆละเมียดละไมกิน
ครับ เอาอย่างนี้เดี๋ยวเอาเอา
เคี้ยวช้าๆ
แก้วนี้หลบก่อนเอาแก้วนี้หลบก่อน
เอานี่ก่อนครับ
อ่าผมโชว์ให้เห็นเลยนี่ก็คือ บิสกิต
ครับ
มีปริมาณไหมฮะอาจารย์ว่าหนึ่งมื้อนี้ประมาณ
สิบชิ้น
สิบชิ้นอ่านะฮะ
อือ กินนิดๆจิบน้ำมังคุดไปเรื่อยๆ
ครับ อ่ะอันนี้เอาเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดนะฮะ
ทีละชิ้น
ไม่มีอัดลมอะไรไม่มีนะฮะอ่า
ไม่มีครับ รับรองไม่พุ่งใส่หน้า
เออ
<laughs>
ก็อยู่ในกระป๋องที่แบบว่า
อ่าครับ
สวยงามด้วยนะครับนี่ ว้า เหมือนสมูทตี้นะฮะอาจารย์เสรีครับอ
ใช่ใช่
ครับ
ถ้าแช่เย็นแล้วออกมาเป็นสมูทตี้เลยแหละ
ืม
ครับ
เย็นเย็นดื่มได้สดชื่นเลยนะฮะ
ยิ่งแช่เย็นจะยิ่งอร่อย
ครับ
นะครับถ้าจะให้ไอซี่ด้วยก็ยิ่งยิ่งดีใหญ่
เป็นเกล็ดหน่อยนะ
ครับ
อื้อหือ
อาจารย์แต่ทุกวันนี้เนี่ยก่อนทานข้าวเนี่ย ก็จะทานอันนี้ก่อนเสมออาจารย์ต้องอธิบายอันนี้ด้วย
ครับ
อันนี้คืออะไร
อันนี้ก็เป็นชนิดชงดื่มเพื่อแล้วก็ให้ใช้คู่กับบิสกิตเหมือนกันนะครับ
อ๋อ
กรณีที่คนไม่อยากใช้น้ำมังคุด
ครับ
นะแล้วก็กินบิสกิตสิบชิ้นนะครับ
ครับ
อ่า
ก็ชงในเนี้ยสองซองแล้วก็บิสกิตสิบชิ้นเหมือนกัน
สองซองเหรอคะ
อ
ครับสองซอง
สองซองสองซอง
ืม
ครับ
อ๋ออ๋อน้ำอันนี้ ที่อยู่ในซอง
เทียบเท่ากัน
มีประสิทธิภาพในการลดไขมันส่วนเกินเทียบเท่ากัน
หนึ่งแก้ว
ครับ
ก่อนรับประทานอาหารก็ได้
คุณต้นคุณต้นจะเห็นว่ามันละลายได้เร็วกว่าน้ำตาลอีก
ใช่มันละลายเร็วมากเลยนี่วันนี้เดี๋ยว
อืม
ครับ
ก็หมดละ
อ่ะเดี๋ยวผมลองลองทดสอบรสชาติดู
อืม
อร่อย
กลิ่นไม่มี
ครับ
มันคือส้มแขก
กลิ่นไม่มีรสชาติ
มันคือส้มแขก
ไม่มีรสเลย
มีนิดหน่อย
คือ คือถ้าไม่นับสีแล้วแทบจะเหมือนกับดื่มน้ำเปล่า
ครับ
อย่างนั้นเลยนะฮะ
แกล้มกับ บิสกิตได้นะครับ
ครับ
หมดสิบชิ้นกับหนึ่งจะหนึ่งกับหนึ่งหนึ่งเซตอิ่ม
หนึ่งหนึ่งเซต
แทนอาหารได้หนึ่งมื้อ
บิสกิต อันนี้เป็นรสอะไรยังไงไหมครับ
รสบาร์บีคิวครับ
เป็นรสบาร์บีคิวขออนุญาตชิมเลยได้ไหมอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับ
อร่อยกว่าข้าวเกรียบกุ้ง
ก็เหมือนกับแครกเกอร์
ยืนยัน
ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็เบาๆ
อร่อยกว่าข้าวเกรียบกุ้งไหมล่ะ
หมดแน่
อืมอืมเหมือนที่อาจารย์เสรีบอก
เคี้ยวช้าๆกินละเมียดละเมียด
เคี้ยวช้าๆละเมียดละไมรับประทาน
<laughs> ไม่ใช่แล้วมั้ง
อ้าว
อืม
สูตรลดความอ้วนนี้ได้ฝึกการเป็นผู้ดีไปในตัวนะเพราะกินอย่าง
ใช่ครับใช่
ต้องเคี้ยวช้าๆ
ละเมียด
ครับ
เพื่อให้เกิด
ใช่
มันจะได้เข้าไปปั๊บมันทำงานเลย
การ อืมแต่
อืม
ถ้าถ้ากินเร็วมันจะ
รสชาติดีมาก
ความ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 นี่ไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้ไม่ได้เพราะนั้นเราก็แทนอาหารได้หนึ่งมื้อ
อ่า อาจารย์เป็นไงครับรสชาติ
อะไร
<chuckles> หมดแก้วเลย
อร่อยมาก
อืม
อาจารย์ขาแล้วแคปซูลเนี่ยอาจารย์ให้ทำอะไรคะ
แคปซูลนี่ก็สมมุติว่าเราเราไม่อยากใช้เพราะมันมันวุ่นวายเราก็ใช้แคปซูล
ครับ
สองสามแคปซูล
อ๋อ
ดื่มน้ำไปเลยวันละหกแคปซูล
ก็มันก็เหมือนกับตัวที่เป็นผงแต่ไปอัดอยู่ในแคปซูล
ชัดเจน ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ ซึ่งก็ให้ผลเหมือนกัน
แต่พี่คิดว่า
ใช่ครับ
คนที่ต้องการอะไรเป็นมื้อๆนะ
ครับ
ไอเนี่ยจะสนุกสนานมากกว่า
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
สนุกสนานมากกว่าคือแคปซูล
เออ
แล้ว
เนี่ยกินเข้าไปแล้วมันก็โอเคมันอาจจะตอบสนองเรื่องของโภชนาการ
ฮะ ครับ
ครับ
นะคะแต่ไม่สนุกนะอาจารย์
ฮะ ครับอาจารย์นึกถึงสาวออฟฟิศ
ครับ
นะฮะ
อ่า
นั่งทำงานไปนั่งเคาะคอมไปนั่งกินบิสกิต จิบน้ำมังคุดไป
อือฮึ
ชัดเจน
มันสนุกกว่าเนาะ
ครับแล้ววันหนึ่งอาหารมื้อกลางวันไม่ต้องกิน
กินแคปซูลนี้ไม่
อาใช่
ใช่ฮะ
สนุกเท่าไหร่ไง
คืออาจจะ
แล้วก็
อาจจะอยู่ทำงานต่อเนื่องได้เลยไม่
ได้เลย
แต่แคปซูลเนี่ยเหมาะเวลาที่เราเดินทาง
ต้องลง
ครับ
จริงๆ
อือฮึ
ครับ
แต่ไม่ถึงกับทำให้คนที่รับประทานเนี่ยโหย ไม่มีแรง
ไม่ครับ ไม่ครับ
แล้ว แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เมื่อน้ำหนักหรือรูปร่างกระชับได้ที่แล้ว หยุดได้ไหมครับ?
เราหยุดได้ครับเพราะมันไม่เกิดสภาวะโยโย่เพราะในขณะที่เราดื่มเนี่ยแล้วก็กินเนี่ย
อืม
เราได้อาหารตลอดเวลา
เป็นสารอาหาร
เพียงแต่ครับเรากินอาหารน้อยลง
ครับ
เท่ากับที่เราเคยกินเกินจนสร้างเป็นไขมันส่วนเกินแค่นั้นเอง
แต่ด้วยรสชาติอย่างนี้นะอาจารย์ขาสามารถใช้เป็นอาหารประจำเลยคือสร้างนิสัยเลย
ถูกต้องครับ
ก็เหมือนอย่างบางทีเราเจอคนผู้ใหญ่บางคนนะคะ
ครับ
พอแก่มาอ่ะ ทานฝรั่งอย่างเดียวทุกเย็น
ใช่ครับ
โอ
ก็จะได้
้
บางคนทานแอปเปิลอย่างเดียว
ไฟเบอร์
อา
ครับครับ
ทุกเย็น
อะฮะ
งั้นสมมติถ้าอันนี้ของอาจารย์ได้ผลนะก็เอาอันนี้ของอาจารย์เป็นอาหารเย็นประจำทุกเย็น
ไปทดแทนได้
ครับ
ไปทดแทนไปเลย
หรือถ้าเป็นมื้อเช้าจะเพิ่มปริมาณของบิสกิตมากกว่า
ครับ
สิบ ชิ้นก็ได้
ไม่ดี
ไม่ดี
อ้าว ไม่ดีอีกเออ
แค่สิบชิ้นพอแล้ว
แค่สิบ ชิ้นอย่าเกินนะอา
ครับ
อันนี้ต้องตามสูตรนะครับเออ
ครับ
พี่ว่าจะกินน้ำเยอะๆเหลือแปดชิ้นด้วย
<laughs> แล้ว
<laughs>
เดี๋ยวอาจารย์นี่ไปคนละชิ้นใช่ไหมฮะสักพักอาจารย์ก็รู้สึกเอ๊ะมันมันอิ่มนะ
ครับ
อิ่มจริง
อ่า
เออ
ๆยิ่งถ้าดื่มน้ำเยอะนะยิ่งอิ่มใหญ่เลย
ครับ
แปลกนะครับ ปกติเนี่ยของทานเล่นจะทานไปเรื่อย
ครับ
ๆ เพลินไปเรื่อย
คุณต้นลองคิดดูว่าถ้ากินสิบชิ้นกินเข้าไปทันทีเนี่ยจะรู้สึกยังไงจุกขึ้นมาเลยนะ
อืม จุก
มันไม่เพลินแล้วล่ะ
อ๋อ เออ
แต่
เพราะฉะนั้นต้องระเมียดระไมกิน
ต้นพี่ว่านะต้นต้องพยายามเปลี่ยน perception นะ
ครับ
อืม
อย่ามองเป็น snack
อืม
ให้มองเป็น
อืม
meal เข้าใจไหม
ครับ
อืม
อย่ามองเป็นของกินเล่นให้มองเป็นอาหารประจำมื้อ
ใช่ครับครับ
เออ
ถ้าเกิดว่าต้นทำมองเป็น snack นะ
ครับ
ต้นกำลังทำลายเป้าหมายของอาจารย์นะ
ใช่ครับใช่ครับ
<chuckles> ใช่
อ่าเข้าใจ
ใช่ครับ
ๆๆเป็นมื้ออาหาร
ไหม
หนึ่งมื้อเลย
ถูกต้องครับ
ต้องเป็นหนึ่งมื้อ
ครับ
อืม
ทีนี้คุณต้นอาจารย์ครับแล้วก็มีของแถม ถ้าเราตรงไหนมีไขมันส่วนเกินมาก
ครับ
ทาเลย
อ่าทาเลยหนึ่งซองฉีก
ตรงไหนที่มันล้น ๆ ใช่ไหมครับ อา
อ่าตรงล้น
จะต้นขาก็ได้ จะเอวก็ได้
เซลลูไลท์ ชัดเจนมากสองสามซอง สองสามครั้งครับ
ทา นวดต้องคลึงต้องตบต้องตีอะไรไหมฮะ
ซองหนึ่งไม่ไม่อะครับซองหนึ่งนี่
แค่ทาเหรอฮะ
ก็ทาเหมือนทาโลชั่น
สองนาทีครึ่ง เอ่อตอนเช้านะฮะ
อ๋อ ครับ
หรือก่อนนอน
อืม
วันละสองครั้ง
ได้ทุกที่
ได้ทุกที่
เออ
นะที่มีไขมันแต่อย่าไปทาหัวเข่านะตรงนั้นไม่มีไขมันนะ
ที่มีไขมัน อาจารย์ครับทั้งหมดนี้เป็นงานวิจัยของคนไทย
ใช่ครับร้อยเปอร์เซ็นต์
ของ Asian Phytoceutical
ใช่ครับพร้อมกับคณะนักวิจัยของเรานะครับก็เราก็ทำด้วยใจรักแล้วเราก็รักผลิตภัณฑ์นี้มาก
อืม ครับ
นะฮะแล้วเราก็ทำให้คนมีสุขภาพดีไปด้วยขณะที่ผิวพรรณก็ดีนะฮะกระชับสัดส่วน
อือฮึ
แล้วก็กล้ามเนื้อ มีเพิ่มขึ้นด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นจะไม่เหี่ยวไม่ย่นนะฮะ
ผลิตภัณฑ์นี้เป็นผลิตภัณฑ์แห่งกุศลสร้างสุขค่ะ
ครับ
อ่าครับ
อ่าซึ่ง
<laughs> สมกับชื่อเราไงสุขและสวย
สงสัยอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับโทรศัพท์เข้ามาสอบถามได้ครับ
รูปร่างดีหุ่นดีใครๆก็อยากได้ แต่ต้องมีวินัยนะคะ อยากจะแนะนำจริงๆเลยค่ะว่าบิสกิตสิบชิ้นกับน้ำมังคุดหนึ่งกระป๋องเนี่ยอยากแนะนำให้เป็นอาหารมื้อเย็นประจำวันทุกวันจนเป็นนิสัย
ครับวันนี้ต้องกราบขอบคุณอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะคร
ครับ สวัสดีครับสวัสัดีครับ
บ อ่ะเวลาของเราก็หมดด้วยครับอาจารย์ครับ
หมดแล้วค่ะ วันนี้เราสองคนพร้อมกับอาจารย์พิเชษก็ต้องลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ